ดราม่าเงินบริจาคเฉโปแมวชื่อดังที่เพิ่งจากโลกนี้ไป แฟนคลับถามความเหมาะสมห่วงจะมีปัญหาตามมามากมาย ทั้งเรื่องความโปร่งใสและเรื่องภาษี ที่มาที่ไปเรื่องนี้จะเป็นยังไง Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เฉโปแมวที่โด่งดังมาจากรายการ วี อาร์ โซ แม้ว่ารายการจะเลิกทำไปนานแล้ว แต่แฟนคลับยังคงติดตามเฉโปอย่างเหนียวแน่น และนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นจำนวนมาก แต่ไม่กี่วันมานี้เฉโปได้เดินทางกลับไปดาวแมว ท่ามกลางความเสียใจของแฟนคลับทั่วประเทศ โดยก่อนหน้าจะจากไปนั้นนะคะ คุณเคดิษพงศ์เจ้าของเฉโปพยายามอัปเดตอาการมาตลอด และพยายามให้คุณหมอรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายก็ยื้อไม่ไหว ก่อนที่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาโพสต์ที่ทุกคนไม่อยากเห็นก็ได้ปรากฏขึ้น เพจเฉโปโพสต์ภาพเฉโปที่เป็นสีขาวดำ เขียนข้อความที่อ่านแล้วสะเทือนใจว่าเราพยายามแล้ว สู้สุดหัวใจแล้วไม่ไหวจริงๆ ขอโทษทั้งนุชและพวกเราชาวแมวด้วยที่ทำให้ผิดหวัง ขอกลับไปดูธุรกิจที่เมืองแมวก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ ซึ่งเป็นข้อความที่อ่านแล้วเรียกน้ำตาแฟนคลับหลายคน จากนั้นทางคุณเคดิษพงศ์นะคะ ก็ได้อัปเดตกำหนดการทำพิธีทางศาสนา ส่งเฉโปเดินทางไปดาวแมวแบบตั๋วเที่ยวเดียว และจะไม่กลับมาแล้ว ที่วัดกลุ่มเสือปาซอยอ่อนนุช หกสิบเจ็ด แฟนคลับที่รักเฉโปไปร่วมพิธีกันได้ค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ยังมีดราม่าค่ะ เมื่อคุณเคดิษพงศ์ได้โพสต์ คิว อาร์ Code เปิดรับเงินบริจาค เพื่อนำไปสร้างรูปปั้นของเฉโปขึ้นมา ทำเอาแฟนคลับหลายคนไม่ปลื้ม เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสม เพราะมันจะกลายเป็นปัญหาตามมาได้ เนื่องจากการเปิดรับบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวต้องระวังเรื่องกฎหมาย เรื่องภาษี มันจะมีคำถามตามมาเกี่ยวกับความโปร่งใสของเงินที่ได้รับบริจาค ทางด้านคุณเคนะคะ ก็ชี้แจงว่าเงินเหล่านี้จะไม่เข้ากระเป๋าคุณเคแม้แต่บาทเดียว จะเป็นบัญชีแยกไว้สำหรับแฟนคลับ เพราะตั้งใจจะสร้างรูปปั้นเฉโป โดยได้ดูงานศิลปินชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ที่ปีหนึ่งเนี่ยรับงานแค่ สาม ชิ้น และค่าชิ้นงานก็มีราคาสูงมาก จึงเปิดสมทบทุนขึ้นมา เงินที่เหลือจะนำไปบริจาคให้มูลนิธิหมาแมว แต่ล่าสุดค่ะทางคุณเคดิษพงศ์นะคะ ก็ได้ประกาศว่าจะไม่สร้างรูปปั้นเฉโปแล้ว เพื่อยุติทุกดราม่าและทุกปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยการปิดบัญชีนั้นต้องโอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมด จึงขออนุญาตโอนเงินคืนให้กับทุกคนที่โอนเข้ามาให้ก่อนหน้านี้ โดยทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มดำเนินการหลังจากจบงานส่งเฉโป การส่งคืนจะใช้ความระวังอย่างสูง เพื่อไม่ให้มีใครตกหล่น ทุกคนต้องได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ อันเป็นการจบดราม่าเงินบริจาค จากนี้ขอให้ดวงวิญญาณของพี่เฉโปไปวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานบนดาวแมว ไม่เจ็บไม่ป่วยอีกแล้ว และขอเป็นกำลังใจให้คนที่รักเฉโปทุกคนค่ะ Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ